มาร์ค
ว่า
ได้ยินบอก
ได้ยินได้ยิน คิดว่าตอนนี้เราจะได้ที่หนึ่งไหม
เอาที่หนึ่งเลยเหรอ
ต้องเอาที่หนึ่งอยู่แล้วล่ะ
ได้ได้ได้ที่หนึ่งอยู่แล้ว
ก็มาเด้
กดไม่ด่าบนเครื่องบินนี้
ไม่เอา
ด่ามัน
ไม่เอา
อุ้ย
เฮ้ยใจเย็นดิ โอ้ เอ็งก็โหดเกิน
เฮ้ยคิดว่าใครเปิดไมค์วะใครเปิดไมค์วะ เชี่ยน้องคิดว่า Free Fire สัตว์
เฮ้อ
เชี่ยอะไรคิดว่า Free Fire
ลงไหนเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> ไม่เคยเล่น mark ไปแล้วลงนั่นแหละ ลงไหนก็ลง
นี่เมืองอะไรอะหมู่บ้านอะไรอะ
เฮ้ย หมู่บ้านล้างไอ้เหี้ย
มึงรู้ได้ไงว่าหมู่บ้านล้าง
เมื่อกี้พี่
อ่านภาษาอังกฤษออกเหรอ
มีดูโอ้ย แม่งสีเขียวจะอึมเนี่ยพี่ไม่เห็นเหรอ
มีคนไหมมีคนไหม
ไม่มีเรดาร์เหรอพี่
แม่งแต่งชุดมาซะเท่ไอเวรเลยมาขโมยชุดคนอื่นเขา ไม่มีปืนเลยบ้านเนี้ย
แพ้หัวนั่น
เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย
อะไรหล่อนหมอพี่อะ
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
ใช่แม่งหล่อน
คุณหกว่ะไม่ใช่คุณแปด แต่ยังไม่มีปืนเลย โอ้ยได้ซองได้ซอง
เฮ้ยบ้านเฮียอะไรวะเนี่ยบ้านเอลบอ
เฮ้ยซองนี่เขาบอกว่ามัน ซองนี่เขาบอกว่ามันโกงไม่ใช่เหรอ ซองดำเนี่ยสีดำอะซองยาวเหมือนซองยาวใน
ซองอะไร
Free Fire อะ
ซองมาใหม่เหรอ
เออใช่ไหม
มันโกงไงอะเดี๋ยวลองเล่นดูดิ เออพี่ชัดเจนว่ะ
โคตรโกง
ชัดเจนว่ะ
มันจะยิงเปิดจุดทำไมเรา
โอ้โห
ต้องเอาที่หนึ่งนะเว้ย
กลัวอะไรวะ
ไม่เอาไม่เล่นซองเลยว่ะกลัวไม่มีโอกาสได้ไปชิดตัวตายหาก่อน เอาคิดว่าประตูไอเวน
โอ้โห กันหนาจัง
เดิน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 
ทำไมน้องได้ยินเสียงตัวเองวะ เฮียน้องได้ยินเสียงตัวเองหล่อนเนี่ยแล้วไอ้เฮีย
เฮ้ยอย่าหลอนดิ
หล่อน
บอกแล้วอย่าดูดเยอะ
แพ้หัวนั่น แพ้หัวนี่
เฮ้ยกูได้ยินเสียงอะไรเฮ้ย
ถ้าถามว่าพี่แพ้หัว ก็ แพ้หัวนั่น แพ้หัวนี่
เฮ้ย
ถ้าถามว่าพี่แพ้หัวไหน ก็แพ้ทุกหัวที่ปวกคือใส่อะครับ
เฮ้ย ใครเปิดอะไรเฮ้ยมึงเปิดอะไรบอส
พี่ได้ยินเหรอ
<laughs> โคตรชัดเจนอะ โหอย่าแตก
เพลหัวนู่นเพลหัวนี่เหรอ
เออ มาเร็วมารถ
เสียงเกี่ยวกับณเดชน์
โอ้
ณเดชน์ปาปิยอง
เสียงอย่างกับไอ้เปรต เลยเฮ้ยกูจะตาย ไม่เจอคนเลยอ่ะยังไม่ได้คิวเลยเนี่ยเหลือ27คนแล้ว
พี่ก็รีบเกินเจ้าที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
เออด่านนี้มันมีกี่คนเนี่ย
ร้อยกว่าคนไง
จริงเหรอโอ้ยตายตายโอ้ยอีเวงกูไม่ขึ้นแล้วไม่เอาแล้ว นี่ขี่ออกนอกวงเหรอเพื่ออะไรบอส ขี่ออกนอกวงเพื่ออะไรเข้าวงดี โอ
มันอ้อกพอดีเราไม่รู้
เดี๋ยวซิ่งเองเดี๋ยวซิ่งเอง
บ้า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 
มา
มีเบิ้ลด้วยนะ เฮ้ยมีตัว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 บอทบอทบอท โอ้ลาดอ่ะเอ้ยมีตัวมีตัว เจ้ากูยิงอะไรนะ
โอ้โห โคตรโหดอ่ะจริงโคตรโหดถ้าเป็นคนนะบอกเลย เราแตก เฮ้ยเฮียตกใจ
เป็นคนละแตก เฮ้ยไอ้ดอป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 
เน่ โอ้ย
ไอ้ดอปไอ้ดอป
อยู่ไหนอะ
โอ้โหขับอะไรวะเนี่ยไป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 เฮ้ยไปไปเฮ้ย
ซิ่งดีกว่าเราซิ่งเราไม่เก็บ airdrop
พอเก็บไม่ทัน
เฮ้ยมีคน
เฮ้ยเฮ้ย
หาตัว
ตกใจทำไมพี่วะ
หาตัวหาตัว ตัวอยู่ไงอะ
เฮ้ยทำไมโจโลน้องมันเร็วมากเลยเว้ย
ใจโลไม่ใช่โจโล
ยิงแม่ง โจโลเออ
อยู่ไงเอาตัวอยู่ไง
อยู่ตรงนี้ คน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  คนคนไม่ใช่ตัวแสดง
เฮ้ย
แตกหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ยพี่มาชุบน้องชุบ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 น้องชุบน้อง
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อยู่ไหนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นเหรอพี่
ไอ้บอสมันมาบอสมันมา
เออพี่ยิงมัน พี่ยิงมัน มาชุบมาชุบมาชุบก่อนมาชุบก่อนมาชุบก่อน
ตาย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  ตรงนู้น
เยี่ยมแม่งชุบโคตรช้าเลยอะ
ตรงนู้น
ทำไมชุบช้าจังวะ
ตรงนู้นคนเหรอ
บอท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 วิ่งมาแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่เอาเลยพี่เอาเลยตัวเนี้ย เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลยยิงมันยิงมัน
นี่แน่ ตายซะไอ้ตาบอด
เก็บของ
คูณ6ทิ้งแล้วก็เอาคูณ2ใส่ ทิ้งปรึ๊บแป๊บปรึ๊บ
พี่มีกระสุนแดงไหม
กระสุนแดงอะไรวะไม่มีอ่ะสีส้มอ่ะ
กระสุนแดงอ่ะ อืมต้องขอสักแม็กหนึ่ง
เออเอามาเอามาเอามามาเอามาเอา อุ้ยไอ้บอสกูล่วงเอ้ยล่วงเออ
เฮ้ยพี่มาร์ค
ตาย
เชี่ย
มันยิงคมอ่ะ
เห็นปะเห็นปะ
มันต้องมาเก็บของมันต้องนั่นน่ะลังหินลังหินลังหิน เอามันเอามันเอามัน
เชี่ยกี่ตีวะเนี่ยไอ้สองตัว
สองตัว มันเหลือตัวเดียวเปล่าก็ไม่รู้
สองตัวพี่ใช่ป่าวะ
จริงเหรอ
อืมมั้ง
ต้องเอาต้องเอา เฮ้ยมันปาระเบิดมา
กระสุนน้องไม่มี
เฮ้ยยิงเปิดจุดทำไม
กระสุนน้องไม่มี
ยิงเปิดจุดทำไม
เก็บเสียงมีเก็บเสียง
เอ้ย
ไม่รู้ตำแหน่งมันหรอ
เฮ้ย มันอยู่หลังหินนะแต่อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะระวังมันอ้อมนะ
อุ้ยเฮียทักมาทำเฮียอะไรเด็กเฮีย
เอาเฮ้ยใจเย็น
อุ้ย วิ่งก่อนแล้ววิ่งก่อนแล้ว
มันน่าจะเก็บของพี่ไปแล้วล่ะ นั่นไงนั่นไงหลังหินหลังหิน สวย
หัวแตกหัวแตกตัวเดียวตัวเดียวไอ้เฮียมาตัวเดียว
ล้ม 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 ตัวเดียว
ตัวเดียวพี่ตัวเดียวน้องคิดว่าสองตัว
อ๋อ
ไอสัตว์ ยิงพี่โวยเด็กเฮียไอสัตว์เอ้ยมีคาด้วย
ต้องได้ที่หนึ่งต้องได้ที่หนึ่งต้องได้ที่หนึ่ง
โอ้โหย เอาที่โลไปก่อนไหม
ต้องได้ที่หนึ่ง
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง ไปแล้ววิ่งแล้ว
นั่น airdrop อยู่ข้างหน้ามีคนเก็บไปแล้วเหรอ
ไอ้นี่เก็บอ่ะไอ้นี่เก็บ คุณสี่ไหวไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมน้องหน้าจอมันหันไวจังวะ มันหันไวหรอ เฮ้ยชิมิงอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มี หัวยิงตูดมัน ยิงตูดมัน ยิงตูดมัน มันไม่รู้ล้มไหม ไม่ล้ม
ไม่ล้มหรอ
เหี้ยตูดเหล็ก
ไม่ตุดเหล็กดิน้องแม่งโจโล
ตูดเหล็กเฮ้ยยิงเล็งหัวเล็งหัวเล็งหัวมันนอนอยู่
โจโลมันใส่
ถ้าไม่ถนัดก็เล่นธรรมดา
ไม่โจโลมันเวลายิงปืนกลนะมันจะดีมาก
ใจโลไม่ใช่โจโล
เจอมันต้องเรียกแบบนี้ เมื่อกี้คนนั้นอะมันนอนในเนี้ยมันนอนน่าจะคน
ก็คนอยู่แล้วแหละ
เฮ้ยน้องปรับปุ่มอ่ะ แสดงปุ่มยิงซ้าย อันไหนว่า scope แต่พูดถึงตัวเฮ้ยเชี่ยวง
<laughs>
อย่าเอออย่าเออไอ้เหี้ยอย่าเออกูอย่าเออ
มึงอย่าเออมึงอย่าเออมึงอย่าลกอย่าลกอย่าลก
โอ้โหแม่งอะไรกูวะเนี่ย
คิวไปสี่แล้วว่ะโคตรเอาเรื่องอะ
แม่งน้อง
บอททั้งนั้นอะ เย็ดเคทำเป็นเล่นกล้องข้าง
แป๊บหนึ่งพี่ เล่นดิต้องเล่นดิ เอ้ยโอเค โอเคได้ละ เมื่อกี้เธอทำอะไรวะ สลับไงอะ อ๋อโอเค ถึงตีน
หลอนหรือเปล่า มีเสียงตีนเสียงตีนน่าจะบอทน่าจะบอ ท
I need consumables.
มาขวาแล้วมาขวาแล้วนั่นนั่นนั่นคนมัน ย่อมัน
Head toward this point.
ย่องมันย่องมันเป็นคน หัวแตกปิดประตูก่อนปิดประตูเก็บของ
ของอะไร
เฮ้ยในบ้านในบ้านในบ้านอันนั้นมาแล้ว
ของไม่เก็บแล้ว
ยิงฟรียิงฟรียิงโล่งๆมันจะปาระเบิดสองตัวสองตัว ระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิด ถ้าเมื่อกี้มึงอยู่ตรงนั้นมึงตาย อย่าลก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 มาชุบเพื่อน รถนั่นยิงระเบิดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้พี่ดูรถด้วย
ตุ้ม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Marked a location.
ยังไง ยังไง ติดพิษ วีเดติดพิษ โอ้โห ชนะเฉย
โจโล มันสั่นอะ
โจโล
โจโลมันสั่นอะ
โจโลอะไรกูบอกว่าใจโล
โจโล
โอ้โหแอคหน่อยละกัน
โอ้โห โอ้โหแม่งมันกดไม่โดนอะ ผมยิงไม่โดนอะ